สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้อิหล่าพากินพาพี่น้องมากิน กุ้งชุบแป้งทอด1กิโลจ้ะ กว่าสิทอดเสร็จกว่าสิเฮ็ดได้พี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวก็ชุบอันนั้นเดี๋ยวก็ชุบอันนี้ไฟต้องจังซี่โอ้นี่แหละพี่น้อง สวยไหมคะสีสันเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กับน้ำจิ้
น้ำจิ้มบ๊วย
มบ๊วยนะคะแล้วก็แก้เลี่ยนด้วยนี่จ้ะ กระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะมาจะมาเป็นกำลังใจให้หลาพากินในการกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ หาเมนูที่พระเอกมิวสิกสามารถกินได้ นางบ่กินเครื่องในนางบ่กินดิบนางบ่กินแมลง อันนี้แหละพี่น้องนางมักสุดแล้วกุ้งชุบแป้งทอดเอ้าป้าจัดไป
มากินมากิน
ชนแก้วกันก่อน
ยาจนแก่
เขาเรียกว่าชนกุ้ง
จนกุ้ง <laughs> ยะ กรอบจังเลย มันเป็นนี่
อร่อยไหมพี่หนูอ่ะ
น้อย ไม่อ้วนก็บ้าแล้ว
เขาต้องกินคู่กับกระเทียมโทนอร่อยนะ
พี่ข้าวช่วยครับ
แก้เลี่ยนได้ดี
มัน หอมกลมกล่อมดีกว่า อันนี้แครอทใช่ไหม
ใช่กับ เส้นมะละกอ อร่อย
กลิ่นมดมันห้างไปเลย อร่อยจริงกรอบ
หนู หนูหมักอันนี้ก่อนนะหมักกุ้งก่อน
นั่นเลย
หมักกุ้งด้วยรสดีหน่อยๆนึงแล้วก็ซีอิ๊วขาวอ่ะป๊า
มันเค็มๆนิดๆ
ตัวแป้งนี่หนูไม่หมักเลยกับไข่อ่ะไม่ปรุงเลยเพราะว่าเราหมักใส่กุ้งแล้ว
กรอบอร่อยหวาน
ไม่เผ็ดอร่อยดี มากินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อ เมนูนี้เด็กๆชอบ อร่อย มันตัวใหญ่นะว่าเนื้อกุ้งอ่ะ
มันนี่เห็นที่แมคโครก็เพิ่งเอามาลงใหม่โอ้โหอย่างสด กินไม่ทัน
พอว่าซื้อมาตุนเต็มเลย มะละกอดิบก็กินได้นะป๊าอร่อย มันจะชุบแป้งทอดกรอบอะสองแบบนะ แบบหนึ่งก็แค่เอาแป้งผสม มันก็จะเป็นเนื้อนวลๆเนียนๆไปเลยก็กรอบเหมือนกันอันเนี้ยเราเอาอะไรวะเกล็ดขนมปังหรืออีกวิธีหนึ่งก็เอาแป้งอะ ใส่น้ำผสมกับไข่กับแป้งแล้วก็น้ำมันเดือดๆแล้วก็สลัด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 ใช้ปลายนิ้วสลัดสลัดแล้วก็เอาเนี้ยชุบแป้งแล้วก็ลงปุ๊บมันก็จะเกาะเกาะกันคล้ายๆกันเลย
ให้เคยทอดนะ ไม่ได้กิน
มันก็ทอดไฟปานกลางนะป๊า ไม่แรงแล้วก็ไม่เบามาก แต่น้ำต้องร้อน น้ำมันเดือดจัด อร่อย
อันนี้นะเอาไปเจียวไข่นะจะอร่อย
ได้ ซอย
เอามาซอยน้ำมันโรยในไข่ หอม
อร่อย
กินแต่ละเมนูนะ
อร่อยเลยนะ
ก็ยังเหลือหลายเม็ดเลย
เหรอหนูชอบอ่ะเพราะว่ามันกินแล้วแก้เลี่ยนดี มีประโยชน์ด้วยอร่อยด้วย ขอดื่มน้ำก่อนนะ
มีคนตั้งกันมาก คือเนื้อหลายๆคนสั่งกันเยอะมาก
200กระปุกอะออกหมดเลย
แป๊บเดียว
แมมนั่นแหละแล้วก็ สำหรับใครที่สอบถามพอว่าดูแลสุขภาพและรูปร่างยังไงนะคะอิหล่ากับครอบครัวนะคะ ดื่มกาแฟ B7 กล่องนี้นะคะ 1 กล่องมี 10 ซอง 250 บาท ส่งฟรีปลายทางฟรี แล้วก็มีโปรโมชั่นแคมเปญที่ลูกค้าติดใจแล้วก็สั่งซื้อเยอะที่สุดก็คือโปร 4 กล่องแถม 1 กล่องแถมแก้วแถมถุงผ้าในราคา 990 บาท แล้วก็กล่อง gift set กล่องแดงกล่องนี้นะคะฮอตฮิตมาเลยจ้ะใน gift set กล่องแดงนี้จะมีทั้งหมด 55 ซองนะคะ พี่น้องจ๊ะจะส่งฟรีปลายทางฟรีในราคาเพียง 990 บาทนะจ๊ะผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพ และรูปร่างไปพร้อมๆกันอย่างปลอดภัยนะคะ พี่น้องจ๊ะสั่งซื้อทักแชทเข้ามาหรือโทรเข้ามาได้นะจ๊ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะกันนะคะ นี่ กระเทียมโทนที่หลากินอยู่นะพี่น้องนะ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
100 บาท
ส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกเลยพี่น้องเด้อ มึง แป้งนี่บางมากนะคะ แต่เนื้อกุ้งเยอะ
ตัวใจ เวลาเสิร์ฟกุ้งก็ต้องเหลือกนิดนึง ไอ้ว่ารุดๆไม่ต้องแมวนะ ไม่สด
หัวรุดตัวนิ่มเปลือกนิ่ม
เหลือกแบบ
จะซื้อ
<coughs> เหลือกแบบสดๆนั้น แมคโครเวลาไปซื้อไปสัก10 โมงเช้านะมันจะได้กล้องสด ก็ถามรอบไอ้คนเทของทะเลมาแล้ววันเนี้ย มันเตะตอน10 โมงเช้า
เขาบริการดีเนาะ แนะนำดีพูดจาดี
ไป เวลาได้กินที่ก็เหลือไว้หมดแล้ว
1 2 3 4นุ้ยกินไป4ตัว ไปหน่อย
ก็กินไปตั้งหางเลย
อ๋อเหรอ
มันก็
เจ้าผู้บวมจิ้มเหรอ
อร่อยดี
อร่อย
เอาน้ำจิ้มมากันไหมวะ
เอามา แบ่งกัน
มันน้ำจิ้มก็หมดเร็วจังวะ
แต่ว่าปลาชอบ น้ำจิ้มบ๊วย
เพิ่งดูว่าเซเว่นอีเลฟเว่นน้ำจิ้มบ๊วยไม่มีขาย
ไม่บางสาขา
ก็เลยวนเราไปห้าโลตัสเรา ที่เวลาเลย
อร่อย
ไอ้แครอทมันก็อร่อยดีว่ะ
หนูแช่เย็นจัด
คือมันเหมือนมีรสหวานนิดๆไม่น่าล่ะกระต่ายมันชอบกิน <laughs> ให้มันกินมะละกอมันไม่กินครับมันกินแครอท <laughs> มันก็รู้จักเหลือก
มีหลายคนแม่แม่ป้าป้าคุณยายน้องๆหลานๆอ่ะ บางท่านยังไม่รู้ว่าป้าเป็นคนจังหวัดไหนอายุเท่าไหร่
อ๋อ
เรียนจบอะไรมา
โอ้ยเอาวุฒิอย่างนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ย
ภาษาใต้ เขาชอบฟัง
อืม อายุ40แต่อะไรวะ
จะไปรู้ติ
44มีซ่านี่ก็45แล้วนะครับ แค่จัง
แก่แต่หน้าไม่ค่อยแก่แต่หน้าค่อยจะไปก่อนเจ้าแล้ว พอก่อน
บ้านอยู่ตรังนะครับเรียนจบมอหาดใหญ่ คณะอะไรวะคณะวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์
ฟิสิกส์แล้วจบมาทำงานเกี่ยวกับอะไร
จบมาปุ๊บ ไปทำงานกับฝ่ายค่าย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลย เป็นฝ่ายค้ายนะครับเป็นผู้จัดการ ค่ายทีวีนี่แหละเนี่ยไอ้เกืองข้างล่างนี่ อืม
ขายอะไรแบรนด์มาจุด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 
ดูแลแบบ ในวงการ
ตอนป้าทำงานครั้งแรกป้าได้เงินเดือนกี่บาท
อ๋อ แต่ถ้าเงินเดือน4,000คนอื่นก็ไม่ทำ
4,000
เราก็บอกเงินเดือนหน่อย แต่เราตั้งมาเงินเดือน4,000แต่กากอมจ้องมื่อนะครับเดือน
สมัยก่อนใช่ไหม
จะไม่จะ30 ปีแล้ว
<laughs> ตอนหนูทำงาน ไปแล้วก็เรียนไป ทำงานเป็นพนักงานเด็กเสิร์ฟเลยพี่น้องได้เงินเดือน 3,000 หน่อยๆ 3,000 หน่อยๆเนี่ยถามว่า พออยู่ไหม ค่าเช่าบ้านเองก็ไม่พออยู่อะพี่น้องแต่ว่าได้ ค่าทิปก็พอไปได้อะเพราะว่าเดี๋ยวพอสิ้นเดือนใช่ไหมมันก็จะหักค่านั่นค่านี่อีกอะ
อยู่ยาก
เด็กเสิร์ฟอะอาศัยทิปแต่จะบอกเลยว่า5 บาท10 บาท20 บาทเนี่ยต้องขอบพระคุณมากเลยนะ นั่นคือค่ารถไปโรงเรียนอะรถตู้รถเมล์อย่างเงี้ยอยู่ที่กรุงเทพนะพี่น้องนะสมัยนั้นนะที่ด่าเรียนนะนั่นแหละแล้วก็แบบว่าถามว่าเป็นอาชีพที่แบบว่าสนุกไหมสนุกนะคะอย่าดูถูกเด้อพี่น้องเด้อคือมันได้เงินเหมือนกันนะ
จริง อืม
กว่าเราจะไต่เต้าแต่ละระดับเลเวลเรามาอย่างเงี้ยคือหนึ่งการที่เราจะเป็นนายคนได้อะ เราต้องเป็นลูกน้องเขาก่อนพี่น้อง เรียนรู้ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์และมีคุณค่าเนาะป้าเนาะ
อืม
กินแบบที่นี่จะบอก นี่เราจะนั่งอยู่ จะกินหมดไหม
มันหมักเลยนะ มันกินไม่ได้ตัวนึง
กินตรงกลางๆตรงขอบๆไม่ต้องกิน
เริ่มกินไม่ลงมันติดคอ
นี่ไงอะ น้ำไงหนูลืม เอาน้ำจิ้มอีกมา
หนังเป็นมิดแล้ว
ไม่อีกอยู่นะ ถ้าป้าจะเอาอ่ะ เอาขึ้นมาค่อยก็แค้นเหมือนกันรู้จักไหมว่าแค้นอ่ะ มีแห้งยาวๆพี่น้องมันแค้น หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเนี่ยข้าวมื้อแรกของหนูก็คือกุ้งชุบแป้งทอดนี่แหละ
ก็กินกับพ่อไปแล้ว
คือแป้งมันบางอ่ะเวลาเคี้ยวไปอ่ะ มันจะได้กลิ่นกุ้งพี่น้อง หนูกะจะตำส้มตำกุ้งสดกินแล้ว
โอ้ย
หนูคิดว่าป้าคงกินไม่ได้
แน่นอน
น้ำไม่กินดิบ อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเจ้าตีมาค่อยมด
อะไร
จิ้มไรอะตัวนั้น อยู่ฝั่งนี้มั้ง
หนูไม่ค่อยจิ้มหนูจิ้มที่มันเหลือเฉย
กินไล่อันจุกเว้ย
จุกดิมันเยอะนะ อิ่มแล้วก็พอป้าเราไม่ฝืนเพราะว่า เราเน้นกินสนุกสนุกอ่ะ กินแล้วอร่อยจริง ถ้าฝืนอ่ะถ้าเราอิ่มก็คือไม่ต้องกินให้หมด
ก็ไปกินในร้านอาหารญี่ปุ่นอะไรเนี่ย มันทอดมันไม่ปรุงคลุกอะไรเลย มันเลยจืดจืด
คลุกก็คลุกกับแป้งแต่คลุกไม่เยอะ
มันจืดจืด
เอาไหม กระเทียมโทนเนี่ย แก้ เลี่ยนได้ดี หวานเกลือๆเลย มันมีประมาณ20กว่าตัวแล้วเนี่ย1 กิโลอ่ะ
ไอ้นี่มันเกิน20แล้วนี่
อ๋อเหรอ
พอเรากินกันคนละ10เลยนี่ ตึง
เอออิ่มใช่ปะ 1 2
เลยดิ
3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อ้าวแหม มันจะไปนับได้ไงป้ากินหางมันด้วยอ่ะ
อีห่าเศษ <laughs> ลงปุ่งหมดแล้ว <laughs> ไปทั้งหางเลย
นอกจากพี่น้องจ้าในหลับพี่หลากอะพยายามที่อยากจะนำเสนอเมนูหลากหลายนะพี่น้องถามจริงว่าห่วงรีวิวไหม ก็ห่วงนะแต่เรามองว่าเราเกินจุดที่จะมานั่งกินโชว์แต่เมนูเดิมๆนะพี่น้องก็พยายามที่จะเอาเมนูที่ อันพระเอกมิวสิกอะสามารถกินได้นะพี่น้องนะเพราะว่าอย่างที่บอกนางไม่กินดิบนางไม่กิน อะไรอะพวกมะลงแมลงหรือเครื่องในนางมากินขี้หลานนะพี่น้องนะเราก็เลยต้องหาเมนูที่นางสามารถกินได้แล้วก็คิดว่า ทำแล้วมันน่าจะกินได้เรื่อยๆนะพี่น้องนะกันนี่แหละอีหลาก็เลยเฮ็ดอันนี้แหละ กุ้งชุบแป้งทอดมาพ่านพี่น้องแม่ๆป้าๆหลานๆทุกคนกินน้ำกันนะพี่น้องนะผู้ใดอ่ะว่างนะคะ
กรอบร้อย เด็กเด็กๆชอบเลยปะเนี่ย
ก็ทำให้ลูกๆหลานๆนะคะทำง่ายนะคะพี่น้องแล้วก็อร่อยเนาะมันกินกับข้าวสวยนะคะแล้วก็อร่อยหาผักที่แบบว่าแตงกวาแครอทที่กลิ่นไม่แรงควบคู่ไปให้เด็กๆเขากินนะฝึกเขากินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะมันจะแบบว่า
โอ้
อร่อยเข้ากันฝึกเด็กกินผักไปด้วยไปในตัวนะพี่น้องอ่ะก่อนที่จากกันไปฝากผลิตภัณฑ์นี่นะจ๊ะ
ตีกันอีกเดียวแย่งกิน
เมื่อวานนะพี่น้องนะ กินไป
โอ้โห
หมดไปแล้วนะคะ200กระปุกนะพี่น้องจ้าสำหรับกระเทียมโทนดองน้ำผึ้งนะคะ ส่งฟรีตั้งแต่กระปุกแรกนะพี่น้องจ้าแล้วก็สำหรับใครที่สอบถามเข้ามาว่าในเรื่องของกาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างย้ำว่าเพื่อสุขภาพและรูปร่างนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะมีกาแฟที่สกัดแล้วเพียง 10% เท่านั้นนะคะแคลอรี่25 แคลอรี่นะคะพี่น้องจ๊ะแล้วก็ไม่มีน้ำตาล ไม่มีอะไรนะไข่ไอครีมเทียมนะพี่น้องนะ
ครีมเทียม
ใครที่แบบว่ากินเจสามารถดื่มได้พี่น้องชาวมุสลิมใช่ไหม
มุสลิม
มุสลิมนะพี่น้องจ๋า
กินได้ครับ
สามารถดื่มกาแฟตัวนี้ได้นะคะ1กล่องมี10ซองนะคะ250 บาทส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะจ๊ะมีแคมเปญโปรโมชั่นมากมายแคมเปญที่ ทุกท่านลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะแล้วก็ยอดสั่งซื้อที่สุดนะเยอะที่สุดก็คือ โปร990 บาทนะคะกาแฟ4กล่องแถมเพิ่มไปอีก1กล่องแถมแก้วแถมถุงผ้านะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะ
แล้วก็จุดนี้ครับจุดนี้จุดยอดฮิต
มาแรงแซงทางโค้งนะคะกล่อง gift set กล่องแดงใครจะสั่งก็บอกว่ากล่องแดงค่ะกล่องแดงนี้ทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด55ซองนะคะในราคาเพียง 990 บาทนะคะ ผู้ใดสนใจอยากจะฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพและรูปร่างอย่างปลอดภัยไปพร้อมๆกันนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ใช่กลุ่มยากดประสาทนะพี่น้อง ก็สนใจทักแชทเข้ามาหรือโทรเข้ามานี้นะคะ สามีอิหล่าพระเอกมิวสิกชื่อว่าคุณชัยนะคะ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนสั่งซื้อได้นะคะ ผู้ใดที่ไม่สะดวกที่จะโอนเงินนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับพระเอกมิวสิกไปแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
แมงวันก็บินโฉบไปโฉบมา